ข่าวแรกของเรามาที่นักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคินนะคะ ที่ได้ถือฤกษ์ดีวันนี้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เช้าวันนี้ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม หนุ่มโตโน่ ภาคินเข้าพิธีอุปสมบทนะคะ ได้ฉายาว่าสุทธิสัทโธ แปลว่าผู้มีจิตบริสุทธิ์ พร้อมนาคอีก 3 คนค่ะ โดยก่อนเข้าพิธีอุปสมบทมีการจัดขบวนแห่แบบเรียบง่าย เครื่องอุปสมบทหรือว่ากองบวชเนี่ยมีเพียงผ้าไตรจีวร บาทและตาลปัตรนะคะ ตามหลักพระพุทธศาสนา พร้อมจัดขบวนแห่เวียนรอบองค์พระธาตุพนม 3 รอบ ก่อนที่จะเข้าประกอบพิธีอุปสมบทภายในอุโบสถค่ะ งานนี้ก็มีทั้งพลังศรัทธาของสาธุชนชาวไทย ชาวลาว ประชาชนนักท่องเที่ยว ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางพระโตโน่ตั้งใจที่จะจำวัดที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร รวม 3 วันนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทางไปจำวัดเจริญภาวนา ที่วัดพระธาตุศรีโคตบอง แขวงคำม่วน สปป.ลาว ก่อนที่จะกลับมาลาสิกขากับพระอุปัชฌาย์ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารค่ะ ยังไงทีมงาน Gossip Star บันเทิงก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ